วันนี้เราจะไป test ออยเกียร์ งาน ซี เอ็น ซี นะครับ ใส่เจ้าคันนี้ Ford สองจุดสอง รถจอดมา ทั้งคืนเลยนะครับ เดี๋ยวมาเราดูกันว่าตอนสตาร์ท ว่าอุณหภูมิจะเท่าไหร่นะครับ ดูกัน
ฟังเพลงอะไร Line Official at Sign Sunshine Radio ครับ
ตอนนี้อุณหภูมิเกียร์อยู่ประมาณ ยี่สิบหก องศานะครับ อุณหภูมิเครื่อง สามสิบเอ็ด อุณหภูมิน้ำมันเครื่องก็ สามสิบ สามสิบเอ็ด นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปหาช่างให้ช่างติดตัวออยเกียร์ดูว่าอุณหภูมิจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิเกียร์ขับมาประมาณสักสองกิโลขยับเป็นที่ สี่สิบหก องศานะครับ สี่สิบเจ็ด องศานะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าขับไปสักครึ่งทางอุณหภูมิมันจะขึ้นไปเท่าไหร่ โอเคครับ เดี๋ยวตอนนี้เราถนน บายพาสนะครับ มีรถเยอะๆ อุณหภูมิเกียร์ตอนนี้เพิ่มขึ้นเป็น หกสิบเจ็ด องศานะครับ และอุณหภูมิ หม้อน้ำขึ้นไป เจ็ดสิบห้า องศานะครับ แล้วอุณหภูมิน้ำมันเครื่อง เจ็ดสิบสาม องศาครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราวิ่งไป จะถึงของช่างแล้วอุณหภูมิจะขึ้นเท่าไหร่นะครับ วันนี้เราจะเข้าทางด่วนนะครับ พัทยา วิ่งตรงไปที่พัทยาไปหาช่างนะครับให้ช่างไปเปลี่ยน ออยเกียร์นะครับ
ตอนนี้อุณหภูมิเกียร์ก่อนเข้าทางด่วน
ออยเกียร์งาน ซีเอ็น ซี นะครับ
แปดสิบสอง องศา แปดสิบเอ็ด องศานะครับ อุณหภูมิเครื่อง แปดสิบเจ็ด องศานะครับ ก็ อุณหภูมิน้ำมันเครื่อง แปดสิบสี่ องศาครับ แต่โดยธรรมชาติแล้ว อุณหภูมิน้ำมันเกียร์จะสูงกว่าอุณหภูมิเครื่องนะครับ ตอนนี้น้ำมันเกียร์ยังร้อนไม่เต็มที่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนที่เราถึงแล้วเราจะ อุณหภูมิสักเท่าไหร่นะครับ เรากำลัง เข้าทางด่วนนะครับ ไปกรุงเทพไปพัทยานะครับผม ตอนนี้รถผมวิ่งอยู่ที่ความเร็วประมาณ ร้อยสิบ ร้อยสิบสาม นะครับ กิโลเมตร กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อุณหภูมิเกียร์ ตอนนี้ขึ้นมาที่ แปดสิบสาม องศานะครับ แล้วก็อุณหภูมิเครื่องก็ แปดสิบเก้า องศา แล้วอุณหภูมิน้ำมันเครื่อง แปดสิบหก องศานะครับ โดยประมาณนะครับ ตอนนี้ ปกติธรรมชาติเวลารถติดอุณหภูมิเกียร์จะสูงกว่าอุณหภูมิเครื่องนะครับ อยู่ประมาณ เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด อะไรเงี้ยครับ แต่พอรถที่มีใช้ความเร็วแล้วอุณหภูมิเกียร์ก็ จะลดลงมาต่ำกว่าอุณหภูมิเครื่อง นั่นแสดงว่า
รถวิ่งลมมีส่วนต่ออุณหภูมิเกียร์นะครับผม ตอนนี้เราก็จะออกทางด่วนแล้วนะครับผม จะถึงที่ช่างร้านอู่ที่เราจะไปเปลี่ยนแล้วนะครับผมแปดสิบสี่แปดสิบห้าแล้วครับเมื่อไหร่ที่รถหยุดวิ่ง ก็อุณหภูมิก็จะสูงขึ้นนะครับผมเกือบจะไปแตะเก้าสิบแล้วนะครับผม อุณหภูมิแปดสิบเจ็ดนะครับผม ค่าทางด่วนสี่สิบบาทครับผม เราก็จะใกล้จะออกทางด่วนแล้วนะครับ ก็จะอีกไม่เกินห้านาทีเราก็ถึงอู่แล้วนะครับเป็นทางออกเราจะไปหนองปรือ เลี้ยวไปนะครับ ทาง เดี๋ยวเรามาดูกันนะตอนที่ถึงอู่อุณหภูมิเท่าไหร่ครับ ตอนนี้อุณหภูมิเกียร์ขึ้นมาเก้าสิบเอ็ดองศาแล้วนะครับผม เราก็ใกล้ๆถึงอู่แล้วนะครับผม อุณหภูมิเครื่องแปดสิบเจ็ดอุณหภูมิน้ำมันเครื่องแปดสิบสี่นะครับผม เราใกล้ถึงอู่แล้วนะครับผมอีกนิดเดียวก็จะถึงอู่แล้ว ทางเข้าอู่เรานะครับ นี่เป็นอู่ประจำแล้วนะครับอู่เจริญเซอร์วิสนะครับอาจารย์เจริญเซอร์วิส เราถึงอู่แล้วนะครับผม อ่าอุณหภูมิเรานี้จบถึงอู่ที่แปดสิบเก้าองศาแล้วครับเดี๋ยวเราว่า เราจะเปลี่ยนแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ติดตามตอนต่อไป